So cute น้องนาตาชาลูกสาวฟลุกและนาตาลีฉายแววสวยขึ้นทุกวัน ถือว่าขึ้นแท่นเป็นซูเปอร์สตาร์ตัวน้อยไปแล้วสำหรับน้องนาตาชา ลูกสาวของฟลุกเกิกพลและภรรยาสาวสวยอย่างนาตาลีณัฐทินี เจียรวนนท์และด้วยความที่เป็นเด็กที่มีหน้าตาน่ารักน่าชัง ปากนิดจมูกหน่อยทำเอาแฟนๆตกหลุมรักกันเป็นแถว จนตอนนี้ก็กลายเป็นขวัญใจของใครหลายๆ คนไปแล้ว แถมยังมีแฟนคลับติดตามกันเป็นจำนวนมาก และครอบครัวนี้ก็เป็นอีกหนึ่งครอบครัวที่น่ารักและอบอุ่นมากๆ จนหลายๆคนเห็นแล้วก็อดที่จะอิจฉาไม่ได้ล่าสุดนาตาลีก็ได้ออกมาโพสต์ภาพอวดความน่ารักของลูกสาวน้องนาตาชา ในชุดเดรสแขนตุ๊กตา ที่ต้องบอกเลยว่าน้องนาตาชาดูเป็นสาวขึ้นมาก แถมยิ่งโตก็ยิ่งฉายแววความสวยขึ้นเรื่อยๆทำเอาใจละลายกันเลยทีเดียว แล้วก็ทางด้านของพี่แฟนคลับเองก็เข้ามาคอมเมนต์ชมความน่ารักกันอย่างถล่มทลาย ตัวอย่างเช่น สวยมากๆค่ะความเจ้าหญิงน่าทะนุถนอม หลงแล้วหลงอีกน้องยิ้มหวาน สวยด้วยน่ารักด้วยฉลาดด้วยน่าเอ็นดูเป็นที่สุดค่ะ สวยเหมือนคุณแม่ค่ะ สวยมาก สวยมากๆค่ะแม่ๆเป็นต้น